สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมปากรนะครับ หรือช่องภาสกรสุขยิ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่าน มาชม ต้นงานะครับ งาที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นงาสีดำนะครับ งาดำ เป็น กำลังออกดอกแล้วก็ติดผลนะครับ นี่นะครับ ที่มือผมจับนะครับ อันนี้จะเป็นผลของงานะครับ เป็นเมล็ด ติดเยอะเลยนะครับ ผสมเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มี อะไรมา ช่วยผสมนะครับ ผสมเองตามธรรมชาติ แปลงนี้ไม่ได้ฉีดฮอร์โมน ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง แล้วก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ เห็นหญ้าแดงๆนะครับหญ้าแดงๆหรือหญ้าตายตรงนี้ ไม่ได้ฉีดยานะครับ เป็นผักเบี้ยครับ เขา ขึ้นมาแล้วเขาก็ตายเองครับ ช่วงแล้งๆหรืออะไรพวกนี้พอหมดหน้าเขาก็จะตายครับ เป็น งาที่ผมปลูกอยู่นี้เป็น แปลงที่ ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างนะครับ ปลีอ้อยที่เห็นอยู่นี้เป็น อ้อยเขาไม่ค่อยขึ้น ก็เลยไถแล้วก็หว่านงาครับ เป็นยังไงครับ ดอกสวยไหมครับ ติดผลผลิต ดีครับ บางที่ก็สูงมีสูงมั่งมีต่ำมั่ง เพราะเราไม่ได้ฉีดยาครับ เป็นอินทรีย์ครับ เป็นธรรมชาติ หรือเกือบจะเป็นออร์แกนิกแล้วครับ และราคาก็แพงด้วยนะครับ งาดำ ปลูกเก็บไว้ขายได้ครับ นี่ครับ ดอกของเขา ก็จะมีผึ้ง มีแมลงตามธรรมชาติมาช่วยผสมเกสร เดี๋ยวจะรีวิวตอนเวลา เกี่ยวนะครับ เวลาเกี่ยวแล้วเวลาตากแห้งจะรีวิวมาให้ดูให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe จะได้รับชม คลิปต่อๆไปอีกนะครับ เห็นดอกแล้วก็ภูมิใจครับเห็นดอกเห็น เขาติดฝักติดเมล็ด ฝักใหญ่มากครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ